ว้าวสวัสดีทุกคนเฮ้ พญาแรด ว้าว โอ้ ดิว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 โอ้ไปชนเจ้า จระเข้ ว้าวโอ้ เอ้ฮ่าฮ่าฮ่าแรด ไปข้าวโอ้โห ข้าวโอ้โหควาวน้อยกำลังกินหญ้าโหอร่อยเลยว้าว ไอ้เดิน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 นี่เรามาทำซ่อมมันก่อนนี่ เดินยังโอ้ โหเป็นไงวัว อ้าช่วยข้าด้วยข้าเดินไม่ไหว อ้า เจ้าข่าวเดินไม่ไหวเลยเพื่อนๆนี่มันตื่นมันจะฟังแน่เลย ไปทีเร็ก ว้าว เฮ้ยทุกคนดูสิเดินออกมาแล้ว โอ้ ว้าว ไปแมว โอ้ยว้าว ยูฮู แคสแมว แม่เป็นไงว้าว ไปหมี นี่แพนด้าแพนด้า เดี๋ยว โอ้หมีขาวว้าวฮ่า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  เย้ ไป กระต่ายน้อย rabbit ว้าวเจ้ากระต่ายน้อยนี่โอ้อีกตัวหนึ่งมาแล้วนี่เพียบเลยเห็นไหม โอ้โห เต็มเลย ไม่น้อยตัวใหญ่นะเนี่ยตัวนี้ ว้าว rabbit โอ้โหเป็นไงโยกเอลแคทเลยเพื่อน ว้าว นี่ ลุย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  ว้าว เอาไปเล่นที่บ้านไหมล่ะเพื่อน นี่ ไป crocodile ว้าว ไปไหนของมันเนี่ย อ๋อกัปตันเดี๋ยวจับกัปตันขึ้นไอ้เข้ก่อน โอ้โหดูสิอ๋อไปด้วยกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหจระเข้บอกลงไปกัปตันมันหนักฮ่าฮ่าก็ก็ได้ เฮ้ ไปแมมมอส ว้าว เฮ้ยฮ่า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 คือแมมมอส โอ้โห ว้าว ดิวดิวดิดิวดิดิวดิดิวแมมมอส แมคโคร รถขุดดินนั่นเองนี่ ทีดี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 ฮ่าฮ่าฮ่าแมคโคร ไปรถไฟ โทมัส โอ้ จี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  เฮ้ โว้ โรบอท ฮ่าฮ่าฮ่า ไป dinosaurus ว้าวโอ้ my god นี่เป็นไงล่ะเพื่อน ว้าว โอ้โห ไปคาวแมน ดิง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  ฮิ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ปู เฮ้ย เอ้ยยะโอ้โห ปูหนีบน้อยปูหนีบน้อยฮ่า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  ไปบัสสคู รถโรงเรียน school bus โอ้ ไปไปนักเรียนขึ้นรถกันโอ้ ว้าว นี่ school bus เน่ง ไปริงฮ่า ว้าว นี่เลโก้ โย่ เลโก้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  นี่ไปหมูน้อยโอ้โห อุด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  อุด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 ว้า ไปเราจะโชว์การแสดงนะครับการเต้นของกระต่ายและแมวมาทีนี้จะมาพร้อมกันเลย โอ้โหมาแล้ว นี่ โอ้โห เป็นไง อ่าจับเจ้าของต่อเลย เว้ยลุย โอ้ ว้าว นี่ว้าวจบแล้ว นี่ ไปเป็นก็อดซิลล่าโอ้โห ว้าอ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 ้าวไปไหนกันหมดแล้วข้ายังอยากเต้นอยู่เลยเนี่ย โอ้โห เราจะพ่นไฟดีไหมเนี่ยโอ้โหก็อดซิลล่า จะพ่นไฟออกมาแล้วทุกคน นี่ฮ่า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  อย่าลืมกดติดตามพี่ก็อดซิลล่าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย